สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เป็นแบบนี้ทุกทีบรูโน่เผยผีต้องหยุดเรื่องแบบนี้ให้ได้หลังพลาดสามแต้มชวดทาบจ่าฝูงบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับกองกลางขวัญใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาต้องหยุดทำสิ่งหนึ่งให้ได้หลังจากตีแสดงเปิดรังเสมอกับเอเวอร์ตัน สามสาม นะฮะในค่ำคืนที่ผ่านมาบรูโน่เฟอร์นันด์เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหยุดเสียประตูง่ายๆได้แล้วและให้เรียบเรียนรู้จากความผิดพลาดของพวกเขาหลังทีมรักสะดุดดราม่ากับเอเวอร์ตันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปีศาจแดงเอาชนะเซาแธมป์ตันมาได้ถึง เก้าศูนย์ นะครับในช่วงกลางสัปดาห์และในนี้ก็ทำท่าว่าจะเอาชนะได้อย่างง่ายดายแล้วเมื่อขึ้นนำไปก่อนถึง สองศูนย์ ตอนหมดครึ่งแรก หนึ่งในนั้นนะครับเป็นลูกยิงไกลสุดสูงของเฟอร์นันด์รวมถึงลูกแรกจากการโหม่งของเอดินสันคาวานี่แต่เกมพลิกกลับมาทีมเยือนในช่วงต้นครึ่งหลังเมื่อเอเวอร์ตันตามตีเสมอจาก สองสอง นะฮะก็คืออับดุลไลกูลูเลกและฮาเมดโรดริเกซภายในเวลาเพียงแค่สามนาที ส่วนทางด้านทอกัสแมทธิวเน่ก็ยิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นสามประตูต่อสองแล้วนะครับก็ทำท่าว่าจะคว้าชัยชนะให้กับทีมได้สำเร็จจากลูกโหม่งของเขาในนาทีที่เจ็ดสิบแต่แล้วโดมินิกคัลเวิร์ตลูวินก็มาทำประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีสุดท้ายเลยนะฮะโดยเริ่มจากลูกฟรีคิกโดยดาวเตะชาวอังกฤษอยู่ถูกที่ถูกเวลาจากการส่งบอลผ่านตัวดาบิดเดกอาเข้าไปทำให้ทีมเยือนกลับบ้านไปได้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเอง ผมคิดว่าเราสูญเสียผลการแข่งขันเราปล่อยให้พวกเขาทำเกมได้สองครั้งเฟอร์นันด์กล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นเพราะหลังจากขึ้นนำ สองศูนย์ ในช่วงพักครึ่งการลงมาสู่ครึ่งหลังในแบบที่เราทำนั้นมันแย่มากๆเราเสียประตูทุกเกมเราเสียประตูหลายครั้งและบ้านเราก็เสียประตูมากจนเกินไปผลการแข่งขันที่แย่มากเกินไปในบ้านนี่เป็นสิ่งที่เราปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนะครับกล่าวว่าก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทิ้งความได้เปรียบของพวกเขาไป ผมคิดว่าต้องการชัยชนะหลังเกมนี้หลังจากที่ขึ้นนำตั้ง สองศูนย์ คุณต้องชนะในเกมนี้แล้วบรูโน่กล่าวเสริมมันไม่สำคัญว่าอย่างไรคุณเสียสองประตูและคุณก็กลับมาอีกครั้งแล้วก็ทำประตูอีกครั้งได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะเสียประตูได้อีกครั้งจากลูกฟรีคิกครึ่งสนามเราเสียประตูจากตรงนั้นและวิธีการที่เราเสียไป เมื่อถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถหยุดประตูที่เสียอยู่ได้หรือเปล่าได้อย่างไรนะครับเฟอร์นันด์ก็ตอบว่าด้วยฟอร์มการเล่นไงล่ะเราต้องการทำงานให้ดีขึ้นต้องมีสมาธิเราต้องเจียมตัวกว่าเดิมเราต้องทำหลายๆอย่างให้ดีขึ้นเมื่อถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าเกมนี้พวกเขาเอาชนะไปก่อนแล้วหรือไม่เฟอร์นันด์ก็ตอบว่าบางทีนี่อาจเป็นปัญหาที่ผมไม่รู้ ผมไม่รู้สึกอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมทีมผมรู้สึกอย่างไรแต่เรารู้สึกอย่างนั้นไม่ได้จนกว่าเกมจะจบลงและอย่างที่คุณเห็นเราเสียประตูในช่วงวินาทีสุดท้ายของเกม ต่อมาเฟอร์นันด์ก็ตอบกับ เอ็ม ยู ที วี ว่าผมคิดว่าเรามีเวลาที่จะยกระดับอีกครั้งและทุกคนก็รู้ว่าอดีตคืออดีตและคุณไม่สามารถทำอะไรได้แต่ในอนาคตคุณก็สามารถทำอะไรบางอย่างได้ ทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนต้องเรียนรู้จากเกมนี้และนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเกมนี้ไปใส่ในเกมถัดไปและพยายามคว้าชัยชนะให้ได้มันจะเป็นเรื่องยากแต่เราต้องชนะก็คือทัศนคติของบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับเสียดายจริงๆนะฮะโอ้โห โซชาตำหนิผู้ตัดสินหลังเกมปีศาจแดงเสมอกับทอฟฟี่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โอเลกุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาตำหนิผู้ตัดสินจอห์นมอสนะฮะหลังปีศาจแดงเปิดรังเสมอกับเอเวอร์ตัน สามสาม ไปแบบน่าเจ็บกระดองใจในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโอเลกุนนาร์ โซชานะครับไม่พอใจกับการทดเวลาบาดเจ็บถึงสี่นาทีโดยผู้ตัดสินจอห์นมอสก่อนที่เอเวอร์ตันจะสามารถตีเสมอได้ในช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมาสกอตต์แม็กโทมิเน่นะฮะก็ทำท่าว่าจะยิงประตูชัยให้กับปีศาจแดงแล้วจากการมงในนาทีที่เจ็ดสิบแต่มาเป็นโดมินิกคัตเวิร์ดลูวินนะครับลงมายิงให้กับ เอเวอร์ตันส่งบอลผ่านมือดีเคอาร์เข้าไปในช่วงทดเจ็บเซฟแต้มให้กับทีมได้หนึ่งคะแนนโดยปีศาจแดงดูเหมือนจะคว้าชัยชนะได้อย่างง่ายดายเพราะได้เปรียบถึงสองประตูจากลูกมือของเอดิสันคาวานี่และลูกยิงไกลยี่สิบหลาของบรูโน่แต่เอเวอร์ตันก็ไล่ตามมาเป็น สองหนึ่ง จากอับดุลไดกูลูเล่ที่ใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดของ ดี เค อาร์ สำเร็จโทษเข้าไปต่อมาก็เป็นฮาเมสโรดริเกซที่ทำประตูตีเสมอให้กับทีมเยือนนะครับ โดยหลังจบเกมโอเล็กซานดร์โซชานะครับเปรียบเทียบการตัดสินของมอสกับการทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีของไมดินในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ เก้าศูนย์ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ สี่นาทีเป็นไปได้อย่างไรผมไม่เข้าใจเมื่อเปรียบเทียบกับสามนาทีที่เราได้เมื่อวันก่อนโซชากล่าวเราควรจะเล่นให้จบเกมได้ดีกว่านี้เราต้องได้บอลอยู่ตลอดเวลาอยู่ตรงมุมและจัดการกับมันและก็จบมันให้ได้แต่เราทำไม่ได้พวกเขาปล่อยให้ผู้เล่นเข้ามาในกรอบเขตโทษถึงสิบคนประตูที่เสียไปถือว่าแย่มากในระหว่างเกมคุณหวังว่าจะมีแค่หนึ่งหรือสองช่วงเวลาดีๆจากฝ่ายตรงข้ามแต่เมื่อมันเป็นนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บจึงน่าผิดหวังผมรู้สึกแย่ลงในทันทีในนาทีที่เก้าสิบสี่ ห้านาทีแรกของครึ่งหลังมันยากที่จะรับได้แต่เราเล่นดีในครึ่งหลังและทำได้อย่างยอดเยี่ยมฟุตบอลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งลูกเข้าตรงตะข่ายอีกฝ่ายหนึ่งและทำให้มันไม่ได้อยู่ในตะข่ายของอีกฝ่ายเราทำไม่ได้แบบนั้นและมันทำให้เราเสียหายนะครับ ก็ต่อเยอะไปหน่อยนะฮะสำหรับจอห์นสมอลนะฮะ ก็เป็นผู้ตัดสินในเกมนั้นนะครับโอเลก็ออกมา ออกมาต่อว่านั่นเองนะครับนี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ